สวยเพื่อน สวยเพื่อนสวยสวยสวย1,300สวย1,100 532ไอ้เหี้ยไหล ไหลไก่ เลข9โอ้โห
สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับโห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  ซันต้าพาเพลินมาแล้วทุกคน วันนี้คุณอยู่กับ ลัคกี้ รีเทิร์น นะทุกคน ก็วันนี้เรามาเล่นเกม Rooster Rumble นะครับ ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าฟีเจอร์ไวเหนียวหนึบนะครับทุกคน แล้วก็ ชนะตัวคูณนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราเข้าไปอ่าน กติกาดีกว่านะครับ โอ้ไปขั้นต่ำ4 บาทนะทุกคนโหดสัตว์ ของสัตว์รัสเซียนะครับ ก็เดี๋ยวเราอ่านตารางการจ่ายแล้วทุกคน โอ้ยแล้วเป็นภาษาอังกฤษเดียว what the fuck นี่คือสัญลักษณ์วานครับ เป็นไก่ชนนะ scatter จะเป็นไก่ทองครับ ตัวแพ้นี่เป็นไก่ดำ เอ๊ะ ไก่ดำหาอะไร ไก่ม่วง ตากูบอดสีแล้วมั้ง ไก่ม่วงครับ ไก่ม่วง ไก่ขาว แล้วก็ รัสเซียนะ เป๋าตัง3 นิ้ว โอ้โห สัญลักษณ์อะไรอย่างวะ ก็สัญลักษณ์วายนี่แทงได้ทุกตัวยกเว้น scatter นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์วายนี่จะโผล่มาแค่เพลาที่2 3 4 และ 5 เท่านั้นนะ ตัวคูณนี่อะไรเนี่ย Understart อ๋อ ตัวคูณจะเพิ่มทีละ1นะครับ ทุกครั้งที่จ่ายนะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ สัญลักษณ์วายเหนียวหนึบนะครับ โหวันนึงแม่งเยอะจังวะเกียดอ่าน ก็เดี๋ยวเราไปลองเล่นเลย ดีปะวะ The number in เดี๋ยวนะผมขอเกาหูแป๊บนึงนะทุกคน มันบอกว่าตัวเลขเนี่ยมันคือ จำนวนครั้งที่ y จะอยู่นะครับ สมมติถ้ามันมี3เนี่ย ก็อยู่จ่ายได้แค่อยู่จ่ายได้3 ครั้งนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปลองเลยดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันนะครับ ก็รอบนี้ผมเอาทุนมาจากเกม มาจองเวรจองกรรมนะ แต่ว่า เราทำลายสถิติ เราทำลายคำสาปมันได้นะครับ ปั้นเบิร์นทุกคน ปั้นถึงนะครับ ก็กำไรมาเล่นเลย ก็เกมนี้ไม่มีซื้อ มีป่ะ ไม่มีนะครับ ก็เดี๋ยวเราเบ็ดต่ำสุดไปก่อนนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเทอร์โบนะครับ เดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะ สักครู่นะ โอเคครับ ไปลุยดีกว่า ตอนนี้ผมกำลัง โอ้โหไหลครับทุกคน85 บาทนะคนไก่ชนกระปากกระปากนะ ก็ตัวควรจะกลับมาที่หนึ่งครับถ้ามันหยุดจ่าย เดี๋ยวผมขออนุญาต เข้าใจทำความเข้าใจพวกนี้ก่อนนะ โอเค ไวอ๋อนี่ไง อ๋อโอเคครับผมเข้าใจแล้ว ทุกครั้งที่ Y ที่มีตัวเลขลงมาเนี่ย มันจะเป็นจำนวนครั้งอย่างที่ผมบอกไปครับ มันจะเป็นจำนวนครั้งที่มันอยู่นะ อยู่จ่ายกี่ครั้งครับสมมติถ้ามันมีเลข3ก็คือ อยู่ได้แค่จ่ายได้แค่3ครั้งแล้วก็สลายไปนะครับ โอเคประมาณนี้ผมว่าผมปรับเบ็ดไปก่อนทุกคน เอาให้ปรับเบ็ดก่อนเฮ้ย โหเกมนี้ผมไม่เคยเล่นนะผมว่าเอาสัก15,000หมายถึงบวกมาสัก4,000นี่กำลังดีนะทุกคน เบ็ด40เลยนะครับ80บทนะครับทุกคนไป ไก่ชนนะครับ ว้าวนะครับ เทอร์โบนะครับ โอ้โหว้าวไอ้เหี้ยว้าวรัวเลย ฟัก สวยเพื่อนตัวแคร์ <laughs> เวลามันจ่ายมันจะชนกันนะทุกคนดูไก่ข้างล่างนะ ดูทุกคนรอดู <laughs> จะวิ่งมาชนกันนะครับ เข้า free game มาเพื่อน อยากเห็นหน้าตา free game อ่ะ ไม่มานะฮะ สวยเพื่อน KQ นะครับ40 บาท จ่ายยากเหมือนกันนะทุกคนเกมนี้ เรามาดูกันนะว่ากำไรเนี่ยกำไรจากมาตองเวนี่เราจะเหลือหรือเราจะแบบ มันจะทำกำไรได้ไหมหรือมันจะ เอาไปหมดเลยก็เฮ้ยมาว่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ What the fuck The fuck 4,900เอามาไงวะ ไอ้เหี้ยมองไม่ทันนะทุกคน คือเสียงมันมาแต่ว่าภาพมันไปแล้วนะทุกคนคือเสียงมันช้ากว่านะ แล้วผมเปิดเทอร์โบนี่ผมมองไม่ทันเลยโอเคเนี่ย2,800สวยเพื่อน เฮีย เพิ่งบอกไปว่าแม่งจ่ายยากคือแม่งจ่ายเลย เอ้ามาว่ะได้เล่นได้เล่น8 ปีจะปินนะครับ5หมุนแล้วครับ อ๋อโอเคครับฟรีปิน5หมุนตัวคูณเพิ่มทีละ2ครับ ทุกครั้งครับมันไม่จ่ายมันก็เพิ่มนะทุกคนถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ ออก8 7หมุนนี่ สวยเพื่อน สวยเพื่อน สวยสวย สวย1,300สวย1,100 532ไอ้เหี้ยไหล ไหล ไก่ เลข9โอ้โหเลข9ไม่มานะ6,300นะครับทุกคน คอมโบนี้ไอ้ชื่อเกมนี้แม่งเอาอะทุกคนผมชอบอะ อยากชอบเลยทุกคน ไอ้ชื่อมันจ่ายหนักจังวะ what the fuck อีก3หมุนนะทุกคน อ๋อมันต้องจ่ายนะครับตัวคุณถึงจะเพิ่มนะ โอเคโอเคเข้าใจแล้ว ตีเกมทั่วไปเลยครับ8หมุนนะครับบวกมา8,000นะทุกคน ก็200เท่าอ่ะไอ้เหี้ยโคตรโหด เข้าอีกแล้วอะไรวะ กูกำลังตะลึงกับความเวอร์ของมึงอยู่ว่ามึงแก่ขนาดนี้เลยเหรอวะ โอเคครับ อ๋อผมเข้าใจคอนเซ็ปต์แล้วทุกคน เกมที่เนี่ยถ้าวายที่มันมีเลขเยอะๆเนี่ยตกลงมาอยู่แถว2แถว3เนี่ยทุกคนคือยังไงแม่งจ่ายรัวๆแน่เพราะว่ามันอยู่อย่างนั้นนะทุกคนไม่หายไปไหน ผมรับประกันเลยว่าถ้าวายแหละตกลงมา2แถว2แถว3นะ แล้วถ้ามันมีเลข5เนี่ยก็คือแม่งจ่ายอย่างน้อยอ่ะ5รอบนะทุกคน อ๋อไอ้เหี้ยมันจะพูดใส่ไป400 บาท โอ้โห โอ้โห วันนี้บวกมาเยอะมากทุกคนมาเล่นครั้งแรกแม่ง แจกโชคผมว่า ก็วันนี้ประมาณนี้ก่อนครับผมขออนุญาตไปพักก่อนนะทุกคน ตกใจนะ ก็วันนี้ประมาณนี้นะทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสตาร์คอสขอลาไปก่อนนะโอ้โห